ก่อนลูกจากก่อนจากก่อน
ต้องถือห่างก่อน เออถือห่างจากก่อน
จ้าใจสวยก่อน
สวยจ้าสวย
จ่ายถอย
เนี่ย
ถอยถอย
FC เดนี่ FC ตัวยงเดนี่
กด
ถอย
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
อันนี้ใบข้าวรับแขกจ้ะ
จ้าเนี่ย
เจ็บก่อน <laughs> วาง
เอาจ้าก่อนรอจ้าก่อนจ้าก่อน
หลอดใจดีจ้าพี่เนี่ย
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนต้องถือห่างก่อน
จ้าพี่ก่อนลูกจากก่อนจากก่อน
เออถือห่างจ้าก่อน
จ้าใจสวยก่อน
จ้าสวย
จ่ายถอย
เนี่ย
ถอยถอย
FC เดนี่ FC ตัวยงเดนี่
เออ
นี่ ถึงไหมพี่เออ เก็บฝึกเข่าปากปั๊บ แต่แรกๆฝึก
ใหญ่แล้วเด้อนี่
ใหญ่แล้วค่ะใหญ่แล
ของเหลว
จักปี้จักอันนี้เหรอ
ว
ปีเก้าครับ
1 ปี 9 เดือนแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้พ่อเอาให้มัน นู่นไปอยู่กับพ่อ จับมันบ่
ห่วย ห่วยห่วย
FC เห็นแต่หน่อย
เออจับก่อน
เห็นแต่หน่อยเห็นแต่หน่อยจับได้
อันนี้ อันนี้
เอาอยากจับอยากจับไปเอาขวดมาให้มันดู
ร้านตาออด
เออ
หลานตาโอ๊ต
ร้านเต่าบัวใหญ่บ่เป็น
มาแห้ง
มานี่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  มาพี่มาพี่
ร้านเต่าบัวใหญ่บ่เปลืองแฟบ
ทำไมอ่ะไปอาบน้ำเหรอ
ไม่ แกก็ใส่ไม่ใส่เสื้อไง
เอาอยากจับจับไปเดี๋ยวเขามีเจ้าของอยู่
ถอดแต่เสื้อ
โอ้
เขามีเจ้าของอยู่จ้าสวยๆหน่อย
ชอบถอดเสื้อหนูก็เลยเรียกแกเพราะแกไม่เปลือง
จับ
เออจับดีๆมักแห้งลูกสาวนี่
แฟบ เมียไม่ได้ซักผ้า
แซวกันใช่ไหม
เสียวไปเรียก
โอ้
เออเสียวไปเรียกอยู่นี่
ยจับปึ๊บติดสันในปาก
มันไม่ใช่วัวควายนะลูก มันไม่ใช่วัวควายนะ
จับงวงเท้า
มาได้ใบบุญเหรอ
อัน งวงเท้า
ไปทางนู้นอ่ะที่ออกจากออกถึงนู่นเนี่ย
ก็จับนี่เอา
จับ
เป็น
จับนี่
พี่ชายของ
ที่ดากับที่ดา
บ้านแกทวดก็อยู่นี่แหละ
นี่ครับ
นามสกุลอินสำราญ
ไว้นี่
มักแห้งคนงาม
เดี๋ยวจะกอดจะดึงเสียพี่
นั่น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  เห็นบ่นั่น
เสียพี่ไปยังใส่บ่ได้ครับ เออจับได้แต่ว่าเวลาเขาโค้งยังไงก็จับเขาจับมันจะเข้ามา
มันจะดึงมันจะดึง
มันจะดึงเขามาหาเจ้าของ
เออ เอ๊ะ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 
จะดื้อหน่อย นี่เวลาก็จับจับเสียเออ
เออจับ
เออเอามือออก
กินหยังกินหยังเอากล้วยมาเอากล้วย
มานี่มานี่
ไปเอากล้วยมาเลี้ยงมาเร็วกี่บาท
เปลือก
เอาส่งตะกร้าไปให้พี่
กล้วย กล้วยกี่บาทกล้วยกี่บาท
ไปข้าวกินเยอะแล้วไปข้าวกินเยอะแล้วไปข้าว
ตะกร้าจักบาท
เออ
ตะกร้าละ50
จับ
สแกนได้บ่
ได้
เออเอาตะกร้ามาเอาตะกร้ามา เออขอเรียนมา
เอาไปอันนั้นเลย
สวัสดีครับ
เอาจ้าจ้าไปเอามาไปเอาให้ยายให้ยายให้ป้าเอาให้ป้า
ให้แม่นะให้แม่กับเดี๋ยว
มักแห้ง
รู้มันต้อง
ย่าง
จับเขาจับแต่แย่เขา
โร
ว่าย่างแม่นบ่
กอดงวงจับมันจะดึงเข้ามาครับ
ไก่ย่างเป็นไก่ย่างเมืองที่สี่ไหมจ้ะ
เจ้า
กับปีนเทิง
มันจะแกล้งถ้ามันกอดมาปุ๊บมันจะดึงเข้ามา มันจน
จนใช่ไหม
ครับมันจน
แล้วก็บ้านนั่นยางเด่นบ่
ก็เด็ก
เยอะตอนเย็นจ้าเดินตอนเย็น
บ่
แดดอ่อนๆพุ่นครับเกือบหา
เพราะว่าตอนนี้แดด
เด่นโหดเนาะ
หกโมงครับหาโมงกว่าๆมันร้อนสวัสดีครับ
ไปหาไอ้ทีนั่นเด้ไอ้
ลูกเดี๋ยวจะตา
เขาว่าสีน่ะ สีเสียน่ะ
โลกกับบัวบานเขาใหญ่แล้ว
โอ้ยบัวบานใหญ่เลยเด้เนาะ
เป็นวาว
ผมบายอยู่ข้างหลัง
เอาตะกร้ากลับบ้านแล้วนี่ เอาให้ตะกร้านี่
โอ้ย
ใหญ่บ่มากหรอก
แม่โยนเลยนะคะ โยนให้เลยนะคะให้ดี
จ้าก่อนจ้าก่อน
อันนี้แม่มันบอก
แม่
นี่
แม่ตาย
เออกินไหมลูก ที่ดื้อหน่อย
แม่นี่เดี๋ยวป้าให้เดี๋ยวป้าให้
เฮ้ยจ้าก็มิน
มาแห้งมาแห้ง
เขากีลังกาเลย
นี่เอาไป อาจับเจ๊งเจ๊งจับน้องหน่อยจับน้องหน่อยจับหน่อยจับหน่อยจับสวยจับสวยจับสวยเลยจับสวยเลยให้กินอาหารนะ เดี๋ยวไปจับไปฝากเขาเลย
ไปก็ได้
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
หนูป้อน
เดี๋ยวเอาให้ป้อนป้อนเอาป้อนป้อนเอาเอาเอาได้กินแล้วได้กินแล้วจับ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 หยิบหยิบ
เฮ้ยเฮ้ยเงาเดี๋ยว เอาตะกร้าใหญ่มาใส่ถุง
เอา
เดี๋ยวเราใส่ตะกร้าใหญ่
เอาใส่ตะกร้า
ไอ้ยิ้ม
ใส่ตะกร้าใหญ่
เดี๋ยวมันก็มาตรงนี้
เออเอาจับหนึ่ง
ยืนเลยยืน ยืนทายทั้งขาง
นี่ไง
ดีครับเออ
สวัสดีค่ะ
เจ้าเมีย
นี่อะไรใช่
คนบ่ดื้อเนาะ
ดื้อบ่
บ่ดื้อจักหน่อย
ดื้อแห้ง
หนูบ่ดื้อจักหน่อย
ยืนยืนครับเดี๋ยวเขาจะตำ
ถ้าตำนี่ไปอย่างเดียวนั่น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 
เพราะว่าท่านเด็ก
แม่นค่ะ เขาบ่ทันได้ฝึกบ่ทันได้หยังแหม่เขาก็เลยบ่ทันรู้ความอีหยังค่ะ ก็ตามประสาเด็กน้อยล่ะค่ะ
ก็เล่น เขาต้องยืน
นี่ค่ะแม่
จะส้น
ตำเลยได้ไอ
จะเอาง่วง
อันนี้แม่ต่ายส่วนตัวนู้นพี่ปีใหม่ค่ะ
เห็นหลาย
แม่เขามี
บ่คือช่วง
จ้า
โอ้แม่นมเต่ากินนมแม่อยู่ตัวไหน
ครับ
ยังดูดนม
อันนี้แขกมาหาแม่ข้าวเยอะเลย
โอ้
ตื่นเต้นตื่นเต้นอีหลาสิลากไปใส่
เอา
อีหลาอย่าเข้าไปหาเมียเขาเด้อลูก
อย่าไปเด้อ
ก็หน่อยก็หน่อย มือหน่อย
ท่านได้กินเหรอควงกินแต่เด้ได้เพิ่นน่ะ
พี่ เรื่องไหนแม่เพิ่นได้ไหมแม่เพิ่นกินบ่
กินนี่ครับอันนี้นะมันพอที่
เอาไปให้แม่เนี่ย
ลาลุกขึ้น
ไอแล้วว่า
ขึ้นเออแล้วง่วงหน่อยคือ
มันต่ำเอาดิ
มึง
ไปค่ะ
เรียกกินได้เลย
พี่
ดีดี
เลือกอยู่บ่
เอามาให้เจละหน่อย
พี่
ครับ เอาให้เจละหน่อยสิจะเห็นหลายไปเรื่อย ป่วนเจละหน่อย
เอ๊ะช้างช้างลูกช้าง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 
ต้องโยนนะแม่ต้องโยน
ช้าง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  มาจับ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 ให้อาหาร โยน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 แม่มันโยน
จะดีหน่อย
ขี้ดื้อน้อยน้อยเนี่ย
อุ้มเขากระไดคนหน่อยยันอัน
ระวังด้วยจ้ะ
ยันจักหน่อย
บับบาดเดียวได้ดูดูม่วนเสือ
เมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้สามหรือสี่
นั่น
สาม
อุ้มเอาก็ได้ครับ
สามสี่ห้า
เพราะว่าได้
ครั้งก่อนอีกอ่ะ
มันบ่ทันได้เปิด
ก่อนสาม
มันจะดื้อ
สาม
ขี้ดื้อขี้ดื้อขี้ดื้อหลวง
เอาไม่ได้นับบอก
เดี๋ยวเชิญ
ว่ากัน
จะสั่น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 
จังสันว่า
ครับถือไม้เลี้ยวเด้
นู่นปีใหม่นู่นอันนี้ปีอันนี้
แล้วว่าไงคนหน่อยอันเพื่อนสร้างผมจะกอดเอาขาเด้ แม่นต้องถือไม้เลี้ยวน้ำกัน
โอเคไก่เด้อ
ถือไม้เลี้ยวน้ำกันหน่อยเริ่มดื้อแล้ว
เออ เพิ่นเห็นคนหลายเด้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เพิ่นเห็นคนหลายเด้
ตะกร้าเท่าไหร่
มันบ่ทันได้เห็น
ตะกร้า 50 บาทยาย
บ่ทันได้เข้าโรงเรียนบ่ทัน
ว่าท่านได้เข้าโรงเรียนยาย
ครับมันก็เรียนตามไป
แม่นคนมาตั้งในของโรงเรียนค่ะมันฝึกหยัง
ยังไม่ได้เข้าอนุบาลเหมือนอายเด้
นะ
ยังไม่ได้เข้าอนุบาลเหมือนอายเด้เอาไปฝึกใสฝึกเองบ่
เลย
จ้างคนจ้ะเขาต้องจ้าง
จับหัวแต่คอมันบ่ทันรู้
คน
พี่อ๋อนึกว่าฝึกเอง อ๋อต้อง
จ้ะ
เข้าโรงเรียนเหมือนคนบ่
นี่ไง
ไปเขาอยู่ใส่หนู
นี่แหละครับ ว่านผู้ฝึกว่าจะ
ผู้ใดฝึก
หมู่เพิ่นหัดนี่แหละครับ
แต่ทางก่อนนู้นสาม
หมู่
เป็นเก้า
หมู่ในสร้างนี่แหละครับ
หมูที่เขาอยู่สูนั่นบ่
เดี๋ยวนี้หมู่เพิ่นรับจ้าง
ถามพ่อดิเอาอีกไหม
คิดว่าแม่ควานนะแต่เราก็สั่งเอาสั่งเอา
เอาอีก
เดี๋ยวให้พี่เขามาก่อนนะพี่เขาหยุดก่อน
บ่หูแต่ขอเพราะว่ามันท่าน
ดูไปเลยลูก ดูน้องนู่นนั่นปีใหม่พี่เขาหนุ่น
ออกมา ออกมา
ใช่ไหมอันนั้นปีใหม่ได้เนาะ
เดี๋ยวมันจะไป
อันนั้นปีใหม่เด้
จะเชิญ สายสาย
จ้าอันนี้พี่ปี
เออนั่นพี่ปี
เพราะว่าเรายังไม่ได้ฝึก
อันชื่ออะไรนะอรไทย
กี่ดื้อนะ
นี่อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ปี9 เดือน
ปี9 เดือน21 เดือน21 เดือนว่า
กระดับ 1 ปีแล้วนี่
ปี
กำลังดื้อ
9 เดือน9 เดือน
ยังกินนมเมย์อยู่ไหน
ว่าให้เขาได้ 2 ปีกว่าจะก็ได้ฝึกนะครับ
ระวังนะระวังนะ
ช่วงออกพรรษาแล้ว
มัน
ไป
จับเสื้ออยู่นะ
นี่เขาตัวผู้หรือตัวเมีย
อันนี้ตัวเมียครับ
อันนั้นตัวผู้
นี่แต่ตัวเมียมันเลย 3 ตัว
โอ้ตัวอันนี้ตัวเมียบอก
ครับ
ปีใหม่ก็
ปีใหม่กับตัวเมียมันมี
ใช่
เอาคนไหน
ขนาด
อันนั้นไหนมันบอก
ไหนตรงไหนเรียกว่า
นี่ไงมีตัวเมีย
มีเขี้ยวข้างนั่น
ใช่อันนั้น
แยกต่อทีเด้อ
แม่เขากี่ปีแล้วคะเนี่ย
แม่23โอ้
โอ้โห แม่23 ปีเพิ่งมีลูกสองตัว
ครับก็ทับประมาณ12
บางเชือกก็ติดลูกยากค่ะ
มันจะห่างกัน มันจะห่าง
กว่าจะได้
ช้างก็ท้อง2 ปีเนาะ
อันนี้ก็ ลูกสี่ลูกห่าง
ช้างก็ท้อง2 ปีเนาะกว่าจะคลอด
แม่น
คนก็ท้อง9 เดือน
กี่ดื้อ
กี่ดื้อแห้ง
นั่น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 
น่า สะบัดขึ้นนึงนี่ไปอาดลาดเด้
มันบ่ทัน ถ้าเขาฝึกแล้วมันจะหูรู้ตะขอรู้นี่เวลาคนจับคนนี้มันจะยากนะมันจะบ่ดื้ออันนี้บ่ทันหู
พูดน่ะพูดน่ะ
มันจะชนจะเล่นตามใบเขา
เหมือนเด็ก
ครับ
กำลังซนกำลังซนเลยเว้ย
อยากเขากอดแขนเนี่ย
เผือกมาเยอะใบข้าวตื่นเต้นนะนั่น
เขากอดมัน
เมื่อวานดึงเสือก
นี่เนี่ยดึงเชือก
หิวแห้งดึงเสือกเข้าไปเลยหิวแห้งเมื่อวานนี่ถ้าจับได้นี่ดึงเลย
อย่าดื้อ
หาคนหยอกอ่ะ
ถ้าแรงคนใหญ่ยังคันเป็นคนหน่อยมันดึงมาก
ดึงกระชากนี่สินะแน่แน่
อย่าดื้อเอานอนนอนนอน
หาคนหยอกไอ้นอนลงนอนลง อ่ะทึมลงทึมลงเร็ว
เอาลงนอนลงนอนลง
อ่ะนอนนอนดูหน่อย
อ่ะทึมลงทึมลงนอนลงนอนลง
เวลามาดูเห็นแต่ช้างยืนตลอด
โอ้ช้างเด็กมันช่วงคลอดแรกๆนอนบ่อยอยู่แต่ว่าถ้าโตมานี้วันหนึ่งก็ยังครั้งหนึ่งสองครั้งไม่เกิน
อ๋อ
แล้วแม่เขาก็ไม่นอนเหรอ
ไม่นอนจะนอนกลางคืน
ช้างตัวใหญ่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 อย่างเงี้ย
ผู้ใหญ่มันไม่ค่อยนอนกลางวัน
แล้ว
นอนตอนเย็น
มันนอนกลางคืน
ก็นอน
นอนตอนกลางคืน
คือกันก็อันนี้แหละ
ก็ทิ้งตัวลงนอนเลยค่ะ
ก็นอนข้าง
อ๋อนอน
เห็นสากโน่นเหมือนยายว่า
ทิ้ง
ๆหมุนงอ
โชว์แล้วโชว์แล้ว
เออ
หมุนงวงโชว์แล้ว
ช้างโตมันไม่ค่อยนอนกลางวันมันจะนอนกลางคืนช่วงเงียบๆอากาศเย็น
เวลานอนมันกับลมตูนอนคือกันบอก
มานอนช่วง
แม่น
ลมคือนอนเท่าคือคนอยู่บอก
ครับนอนขาง
ได้นะมา
ถ้ามันคอยหยอด
เอาหน่อยสิ
มันก็ปีนขึ้นปีนขึ้น
หนึ่งตะกร้า
นอนขึ้น
50 บาท
50 บาทค่ะคุณตา จ้า
อย่าดื้อพังบ่ดื้อ
ยาดื้อหนูสแกน
พังบ่ดื้อ
แม่ไม่ต้องของใครไม่รู้
ได้เด็กก็แม่เนาะ
ครับ
จ้า
ต้นนั้นเด้ต้นนั้นเด้
ตัวนั้นตัวแม่
ต้นนั้นกับตัวแม่คือกัน
ครับเพิ่นท้องอยู่แต่เพิ่นบ่ทันออก
จักเดือนจักปีหรอ
ท้องเพิ่นกำลังมี7 เดือนก็19 เดือน
โอ้หลังนี้มีช้างกี่เชือก
ของหนูไม่มีสายค่ะ
ยากอดมือขึ้นมา
เป็นแบบของ
ยืน แต่ช่วงน้อยๆมันเล่นได้อยู่เพราะว่าช่วงยังบ่ทันหลายเดือนช่วงเดือน2 เดือนก็
โอ้บักนี้มันอยู่ใส่บักเสือบัก
นี่แหละครับที่เลยทางข้างหลังครับ
นั่นก็ว่าอยู่
วางเลยลูกวางเลยบอกคนน้ำน้ำเลยค่ะ
บัวบานก็อยู่ทั้งเพิ่นผูกไว้แต่ว่าเป็นฟาง
แม่นว่าบัวบานอยู่นี่เลยเนาะ
น้ำ
ค่อยๆจับ
มาเอาตะกร้าตัวนั้น
แม่นอยู่บัวบานอยู่นี่มันสิ เออลูกก็ว่าอยู่
ระวังระวังอ่ะ
ค่อยๆจับ เดี๋ยวให้เขากินหมดถึงจะป้อนอีกใบข้าว
นี่เป็น FC อยู่ ชอบดูแกไลฟ์สด
ใช่
ใช่
แต่บ่เม่นแม่นบ่
พังบ่ดื้อเด้เนี่ยพังบ่ดื้อเพิ่นว่า
บ่แม่บ่ได้เม่น
สร้างพัง
บอจ้าเบิ่งแต่ซื่อๆ เข้ามาตรวจซื่อๆเออแห้ง
ถ้าเป็นตัวผู้นี่ดื้อกว่านี้อีกเลย อันนี้ขนาดตัวเมียเลยครับ
เรียกยากบ่
แต่ว่าเวลาเขาเข้าโรงเรียนฝึกแล้วมันจะเนี่ยค่อยง่ายเลยครับ บ่ทันฮู้ตะขอ
แล้วพ่อเขาอยู่ไหนคะ
พ่ออยู่ตรงดินสระการบินไทย
อันนี้เขาเป็นสวนสัตว์เป็นหมอเขา
เมียนครับ แล้วก็จับนั่ง
บ่กินยา
บรรยากาศดีอยู่เด้ค่ะมื้อนี้ลมอยู่
อยากก็มาอยู่แต่ว่าเพิ่นเห็นผลไม้เพิ่นกินแนวแซ่บๆก่อน
เอาให้แซ่บก่อนเนาะ
อ้อยก็เป็นหนึ่งช่วงเพราะว่า
<laughs> เอาอันแซ่บก่อน
มันแดดช่วงนี้แดดร้อน
แล้วค่อยกินหญ้าตามหลังใบข้าวบอก
มันงานมันร้อนเป็นของหวาน มันร้อนแห้งมัน
เอาไงครับฮะ
น้อยๆมันได้กินเหล็กกินตอนกลางคืนขาด
เอาแต่มันแก้วโอ้พี่อรไทยไม่กินกล้วยบอก
เนี่ยเขา
คุณปีใหม่ไม่ได้กินเลย
มีความสามารถในการเกาะแน่น
เพิ่นเห็นแล้วก็ห่วง เกาะแรงแรงแรงข้างนะครับ เวลา
มัน
ถ้าเริ่มจะอิ่มแล้วเด้ เริ่มจะอิ่มมันจะค่ายเพราะว่าสร้างมามันกินนมแม่น้ำครับ เวลาอิ่มมันจะเดินเล่นก่อนเดินย่อยเดินย่อยแล้วล่างก็หิว
โอ้โห
ขัดเองไล่
ไอ้น้ำเด้
ช่วงน้อยๆนั่งเล่นนั่งนั่งเลยจะไปแกล้ง
นี่ตัวละ
กินแล้วก็แกล้ง
ยายเธอจะเอาไปเลี้ยงไหม เขาขายตัวละ300,000เขาขายตัวละ300,000
กินแล้วจะดื้อพังบ่ดื้อ
ฟังก็ดื้อ
นี่เราสร้างพังกันนะ ตะกร้ากระเตียกหมด
ตั้งของแท้
ดื้อกักดูซ้ำอีบัวบานเนี่ย ตัวน้อยๆเนี่ย
ช่วงน้อยๆนั่งเล่นนั่งหยังน้ำใดขึ้นที่ขึ้นหยังอยู่ช่วง 2-3 เดือน
ก็ไปอีบัวบัวเขาไอ้บัว
ครับ
เป็นบ่าวแล้วลูก
เออบัว
ใหญ่กว่าของผมอีก
กี่ปีละค่ะ
มันได้จะปีแล้ว
เนี่ย
9 ปี
เออมันใหญ่เราได้บัวน่ะ
เขาก็รู้จักอุ้ยไม่กินเปลือกนะ
มันเลือกกินครับผมมันเริ่มจะอิ่มแล้วสร้างน้อย
เอาให้แม่เอาให้พี่เอาให้พี่หนู
มันจะกินนม
โยนโยน
กินเลือกกิน
ไหนนมเขาอยู่ตรงไหน
นั่นไงนั่นไงเต้าเต้านั่น
นี่หลังคาไหน
นั่นไงนั่นไงนั่นมันเต้าอยู่ นั่นไง
นั่นแหละแม่ นั่น
นั่นไงมันไข่อยู่
มองไป
โอ้
สองเต้า
สองเต้าเลยนะยาย
ยายสองเต้า
จ้าสองเต้า
สองเต้า
นมน้อยๆเอง
มันไม่ลอยกี่ปีเลยเนี่ยว่าเลย
นมน้อยแต่มันดูดยังไงเราให้มันไปดูดดูที่มันจะดูด
มันยังไม่หิวมันก็ยังไม่เข้าไปบอกไม่ได้
มันดูดมันก็เอาอันนี้ดูด
ก็เอาปากคาบ
ก็เอาปากเหมือน
เอางวงขึ้นเอางวงขึ้นงวงขึ้นเอาปากคาบ
เหมือนอะไร
แล้วก็ดูดกับปาก
ใช่ค่ะแม่มันก็ยืนมันก็เอา
เอาปากเต้านมเลยครับ แม่มันจะ ปากซ้าย
แล้วนมแม่นิดเดียวเองดู
ครับเต้ามันไม่ค่อยใหญ่ แต่บางเชือกนี่เต้ามันจะใหญ่น้ำนมดี ลูกมันจะอ้วนกว่านี้อีก อันนี้มันเริ่มกินผลไม้กินอะไร
โอ้อันนี้ก็อ้วนแล้วนี่
ครับอันนี้มันเริ่มกินหญ้ากินอะไรได้ไง
อันนี้ก็อ้วนแล้วนี่
จะนม
ช้างบางเชือก ช้างบางเชือกก็
ถ้า มันแล้วแต่น้ำนมแม่
อยากให้ช้างตัวใหญ่
อ๋อตัวใหญ่ ครับ
ที่ทำด้วย
ก็การอยู่การกินอาหารพอเพียง
3 เดือน
ครับถ้าช้างหลายเชือกใช้
ห้องแล้ว
นี่สูงสุดในหมู่บ้านนี้มีมากที่สุดกี่เชือก
ครับครับ โอ้เยอะครับ โครงการอย่างโครงการที่ผมเข้านี่ก็200อบจนี่ก็ 100ช้าง
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆบ๊ายบายจ้า
นอกสังกัดอีกที่ไม่ได้เข้าโครงการ